ได้กด <laughs> โอเค
เดี๋ยววันนี้จะเซอร์ไพรส์นะคะ
อ้าว ว่าไง
เซอร์ไพรส์วันเกิด
มันเกิด อือหือ ให้ป๋าเปล่าเนี่ย
อันนี้เอาให้พ่อกับแม่ค่ะ
อ้าวเหรอทำไมไม่ให้ป๋าล่ะ อุตส่าห์ดีใจ
อันนี้
นึกว่าจะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มือไม้สั่นเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้
เบอร์ดูดิ
สุดยอดลูกกตัญญูจังแก
แกเปิดมา เปิดมาอย่างนี้ก็จะไม่ช็อกเหรอ
โคตรกตัญญูเลยนะ ระวังแม่หัวใจวายตายนะเนี่ย
หนึ่งสอง
ช็อกหัวใจวายนะ อืม
เราต้องให้เท่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่า
เหรอ โอ้โห
ได้น้อยได้มาก
จริงมันต้องมีสามซองให้ผัวซองหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวเก็บตังค์ให้จ้ะ
โอเคนะ อืม
เตรียมไปเซอร์ไพรส์กันนะคะ
โอเคนะ โอเค
โอเค
จบนะ
จบ
อืม อืม อืม
เออ เออ
อืมลูกกตัญญูรวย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  อืมโอ้โห ซองแดง อือหือ
เปิดก่อน เปิดก่อน เปิดก่อน
อืม โอ้ยเดี๋ยวแม่ช็อกแม่ช็อก
ชอบแล้ว
ให้แม่ช็อกเลย
ชอบแล้วชอบแล้วชอบแล้ว
โอ้ย เกิดมาเพิ่งเจอ
เอามาใช้นี่
อ๋อ โอเค โอเค
เปิดก่อน อะไรมันคืออะไร
อ่าอ่าอ่า
โอ
โอ้โห
้
เปิดก่อนมาเอามาเอามา
อ่า
เอาออกมาดิเอาออกมาดูดิ
โชว์โชว์โชว์ไม่ใช่แบงค์ร้อยนะ โอ้โห แบงค์พันล้วนๆเลย
โอ้เอามาใช้นี่กูสองพันเลย
<laughs>
ไอ้นี่กู
อ่าเคลียร์กันไป เคลียร์กันไป อ่า มีหนี้สินก็เคลียร์กันไป
แม่ตาโตเลยอะ
โอ้โห
อุ้ยแม่นับใหญ่เลยอะ
เก็บแล้วกูเดี๋ยวกู
นี่โอ้โหแล้วก็ถูกหวยสามตัวตรงเลยนะเนี่ย
อวยพร
ถูกหวยสามตัวตรงเลย
อวยพรอะไม่เห็นอวยพรเลยอะ
เออเฮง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 
อืม
อวยพร
งวดนี้งวดนี้ถูกหวยอีก
อืม
เอาเมื่อกี้ถามคำพูดว่าไง
เอารางวัลที่หนึ่งเลยงวดเนี่ย
เออ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งแจกคนละล้าน
เออทำรีสอร์ทตรงนี้เลย
โอ้โห
จ้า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 